สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบล่างลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรเก่าก็เข้านะครับ สูตรนี้ที่ผมลงให้นะครับ ผลรางวัลมันออก 16นะครับก็จะเข้าที่เลข1ตรงนี้ เข้าในตำแหน่ง หลักสิบล่างนะครับ ก็ถูก ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมลงให้ไปแค่สูตรเดียวนะครับ ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับนี่ สูตรที่ได้10ล่าง ตัวนี้451สูตรที่2เนี่ยก็ ยังไม่ทันลงนะครับมีสูตรนี้สูตรเดียวที่เข้า ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างเนี่ยหลุดนะครับหลักหน่วยล่างนี้หลุด ดังนั้นในวันนี้ จะลงหลัก10ล่างให้ก่อนหลักหน่วยเดี๋ยวผมค่อยลงให้ใหม่นะครับเดี๋ยวมาคำนวณสูตรนี้กันก่อนนะครับ วิธีการคำนวณเอาหลักร้อยบนบวกกัน3ครั้งนะครับบวก10บน5ครั้งบวกหน่วยบน2ครั้งนะครับบวก10ล่างบวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก6เอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ สูตรนี้ผมให้เป็นสูตรที่1นะครับ คือสูตร ที่1ตัวเลขงวดใหม่นะครับอันนี้เป็นสูตร ที่1นะครับ ก็เอาผลรางวัล679 16ตั้ง สูตรมันใช้หลักร้อยบนบวกกัน3ครั้ง แล้วบวกหลัก10บน5ครั้งนะครับ หลักหน่วยบน2ครั้ง หลัก10ล่าง1ครั้งนะครับแล้วก็บวก2คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก6ดังนั้นตำแหน่งแรกเนี่ย6บวกกัน3ครั้งก็3 6 18แล้วบวกเลข7 5ครั้ง7 5 35บวก9 2ครั้ง2 9 18บวกเลข1แล้วตรงนี้บวก2บวก2คงที่เท่ากับ18บวก5นะครับ18บวก5ได้23 23บวกอีก30ก็เป็น53 53มา53มาบวกอีก8นะครับได้61 61บวกอีก10เป็น71 71บวก1 72 72บวก2 74ได้เลข4เป็นเลขเด่นตัวแรกสูตร บวก1บวก6 4บวก1ได้5 5บวก6ก็ได้11ได้1ได้4 5 1ตัวเดิมนะครับ ดังนั้นหลัก10ล่างงวดใหม่ก็นะครับก็ได้4 5 1 จะมาตัวไหนนะครับ ในงวดวันจันทร์ที่1ธันวาคมก็ต้องรอดูนะครับ จะมาในแถวเลข1ตัวเดิม หรือจะมาเป็นเลข4หรือจะมาเป็นเลข5อันนี้ต้องรอดูนะครับเดี๋ยวผมเก็บข้อมูล งวดใหม่เอาไว้ก่อนนะครับ หลัก10ล่างนะครับอันนี้ได้4 5 1นะครับดูสูตรที่2นะวันนี้ผมจะมีสูตรที่2ลงให้ด้วยนะครับ มาดูสูตรที่2นะครับเล่มนี้นี่มัน น่าจะหลุดเกือบหมดแล้วเอาเล่มใหม่ดีกว่านะ สูตรที่2นะครับวิธีการคำนวณนะครับเอาหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วบวกหลักหน่วยบน3ครั้งบวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3บวก1เอามาดูย้อนหลังงวดแรก นะครับคำนวณได้701แล้วออก16เข้าเลข1ก็เข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับ งวดถัดมานะครับ923ออก98เข้าเลข9แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้145ออก45นะครับเข้าที่เลข4เราต้องการหาหลัก10ล่างนะครับลาวพัฒนานะครับงวดถัดมาได้145ออก43เข้าเลข4แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้690ออก62เข้าเลข6สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับเอามาไว้มาทดแทนสูตรเดิม งวดถัดมาก็256ออก21เข้าเลข2แล้วก็งวดถัดมานะครับ589ออก55เข้าเลข5งวดล่าสุดคำนวณได้701นะออก16เข้าเลข1มาดูแนวทางงวดใหม่นะครับ ในวันจันทร์นะของวันจันทร์นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่2เอาผลรางวัล679 16ตั้งนะครับ สูตรที่2เนี่ยนะครับเอาหลักร้อยบน บวกกัน2ครั้ง หลักหน่วยบน บวกกัน3ครั้งนะครับแล้วบวก4ของที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3บวก1ดังนั้น6บวกกัน2ครั้ง6 2 6 12นะครับ3 9 27สูตรนี้บวก4เท่ากับ 12ในบวก7ก็ได้19 19มาบวก20ก็เป็น39 39 39มาบวกอีก4 43ได้เลข3เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรนี้ บวก3บวก1 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7ได้3 6 7นะครับสูตรใหม่ ได้3 6 7ตัวเลขสูตรเก่าและสูตรใหม่ไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ สูตรแรกได้1 4 5เอา4 1 4 5 1สูตรที่2 3 6 7ได้ไปคนละตัวเลยนะครับ ดังนั้น มันอาจจะมีสูตรที่เข้ากับสูตรที่ไม่เข้านะ3 6 7สูตรใหม่นี้ได้3 6 7นะครับ ไม่รู้สูตรไหนจะเข้าไม่รู้สูตรไหนจะหลุดนะครับเพราะว่าผมก็ต้องลงเผื่อไว้เพราะว่าสูตรนี้ก็ สูตรที่1นี้เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับสูตรที่1นี่11งวดแล้วนะครับมันก็ เสียวๆเหมือนกันไม่รู้จะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับแต่ผมก็ต้องลงสูตรสำรองเผื่อไว้ เพราะว่าตัวเลขทั้ง2สูตรผมมาดูแล้วมันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกัน ไม่รู้สูตรไหนจะเข้าไม่รู้สูตรไหนจะหลุดดังนั้นก็เลยเอามาลงให้ดูนะเผื่อสูตรเก่ามันหลุดสูตรใหม่มันมาก็จะได้มีสูตรใหม่ตามนะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ล่างนี่เดี๋ยวผมก็จะลงสูตรใหม่ให้นะครับเพราะว่าสูตรเก่ามันหลุดนะสูตรเก่ามันก็ไม่เข้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในงวดนี้นะครับในวันจันทร์นี้ตามไว้ดีๆเลยนะครับตามไว้ดีๆเลย ผมว่า3ตัวนี้ต้องแตกแล้ววันจันทร์นี้นะครับลาวพัฒนาเรานี่3ตัวนี้ต้องแตกแล้วนะครับ2ตัวเนี่ยผมว่าแน่นอนนะครับ 100% นะครับ2ตัวนี้ คิดว่าเข้านะครับแต่ก็ไม่อยากพูดไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันไม่ออกเดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่าเอานะครับรอให้มันออกก่อนนะครับแต่ผมมั่นใจนะวันจันทร์นี้นะครับในชุด2ตัวบน ปัญหา ที่จะต้องจัดการก็คือหา3ตัวให้มันได้นะครับจัดการ3ตัวตรง ให้มันถูกในวันจันทร์นี้นะครับ ก็ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับเดี๋ยวผมรวบรวมสูตรที่มีทั้งหมด เดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะครับ คำเตือนก็สูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายสูตรมันก็มีทั้งเข้าและไม่เข้านะไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกสูตรนะครับ งวด2งวดที่ผ่านมาก็ดวงดีว่าสูตรมันยังเข้าอยู่นะครับก็เลยถูกต้องรอลุ้นในวันจันทร์นี้ว่าสูตรมันจะเข้าต่อหรือเปล่านะครับ ถ้า หน่วยบน มันมาตามที่ผมคาดไว้นะครับยังไงเราต้องถูก แน่นอนนะครับ สำคัญที่3ตัวเราจะถูกไหมนะครับก็รอลุ้นไป นะครับพร้อมกันนะครับสูตรเดี๋ยวก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับยังจะมีสูตรวิ่งบน สูตรใหม่นะครับยังมีสูตรวิ่งล่าง สูตรใหม่อีกนะครับยังมีอีกหลายสูตรนะครับ ในคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับหลักสิบล่าง เดี๋ยวหลักหน่วยล่างเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับแค่นี้นะครับ ก็พอแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ